ประชาชนชาวไทยทั้งหลายขอขอบใจท่านที่ได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีกับลูกๆทุกคนทั้งได้ร่วมมือสนับสนุนในกิทุกอย่างทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมาก ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรเมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ก็ทำให้รู้ใจกันและสามารถช่วยกันทำช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการแม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ก็ทำได้ ขอเพียงให้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆแต่ทั้งนี้ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ของประเทศโดยส่วนรวมยังไม่แ่นใสยนะักข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจและเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมือง ตามความเป็นจริง,ง,งเวลเาลนี้บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพเต็มเปียมอย่างที่รวดเรเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากร กอบทุนภูมิประเทศและ,ะ่ากกำลังงานกำลังปรรัญญาสองคนไทยเราทุกคนให้มากที่สุดเท้าที่โบรมากได้จากได้นำไปสร้างเสริความเจริญก้าวหน้าทุกๆุบ้านให้เพิพ่มภูนนมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็วเพื่อการนี้ เราจะต้องวางโครงการพัฒนาอีกหลายอย่างโดยรีบด่วนทั้งจะต้องดำเนินโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยสับกันว่าลังเลยวงเมียวให้ชักชาด้วยเหตุบๆ่ๆไม่ได้เขาจะทำให้เสียประโยชน์ที่จะพุงได้าไปเปล่าๆึา้นในงานนี้จะต้องถือเป็นความเสียหาย ทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือการทำความคิดให้ถูกและแนวแน่ในอันที่จะยึดถือภาพบ้านเมืองเป็นที่หมายต้องเท่าการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระหลูผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใบอยู่ ก็เริ่มจะทำให้สำเ,เร็จลุล่วงไปโดยนจนกำลังความสาม,มารถด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตาด้วยความทองดองกันและด้วยความปรารถนาดีต่อกันที่สุดผลงานของทุกคนนั้นจะประมวลกันเข้าเป็นความสำเร็จ และความวัฒนาสา,าวรของประเทศรา,าบได้เมื่นานเกินคอยขออนุภาพแต่งคุณพระศรีรันปไกรและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพรื่นมสายของชาวไทยเปกนัก์รักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากภัยอันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่งบันดานให้ต่ละคนมีกำลังตายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามัธีอันแข็งแกร่งพร้อมเพรียง สามารถที่จะประกอบกรณีกิจนำพาประเทศชาติให้ดำเนินต่อไปโดยสวัสดีและสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตยความทั้งสามเจริญร่มเย็นเป็นผาสุขั้งบ้านเมืองให้สถาวอรอยู่ตลอดไปขอทุกท่านจงประสบแต่ควา,ามสุขกิริสติ ิชิตนามงคลและสิ่งที่คุณปาการถนาตลอดปีใหม่นี้ทั่วหน้ากัน